กลัวเวลารถขึ้นแล้วมันจะลื่น กลัวรถขึ้นแล้วมันจะสไลด์ล้อมันจะฟรีเลยเลยเลือกหยาบๆแต่ลืมไปนะครับว่าคุณจะต้องถอดรองเท้าเดินด้วย สมมุติว่าคุณอยากแบบอถอดรองเท้าเดินนู่นนี่นั่นคุณรีบนะครับ คุณก็จะได้ เดินแบบ smooth สบายเท้า หรือถ้ามีเด็กถ้ามีลูก ถ้าอยากวิ่งเล่นบริเวณนี้ แล้วถ้าหกล้มนะ ถ้ามันหยาบมากๆนะครับ มันก็จะทำให้แผลเนี่ยเปิดเยอะมากๆเลย อย่างพื้นในบ้านเนี่ยถ้าหกล้มเนี่ยไม่เป็นแผล ผมบอกให้เลยไม่เป็นแผล มันจะเป็นแค่ เขาเรียกว่าบวมโนขึ้นมา บวมปูดขึ้นมาแต่จะไม่เป็นแผลจะไม่ถลอก เพราะกระเบื้องข้างในมันเงาจะไม่เป็นแผลนะ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านเวิร์ฟรามคำแหง วงแหวนหลังนี้อีกแล้ว คลิปที่แล้วนะครับเรามาถ่ายกันเกี่ยวกับหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้าน ซึ่งเป็นหลังคาไวนิลนะสไตล์ loft เลยนะครับ ด้วยตัวเหล็กนี้เข้ากับวงกบหน้าต่างเข้ากัน mood and tone เข้ากันหมดเลยสวยมากๆเลยคุณผู้ชม แล้วก็ที่สำคัญคือไฮไลท์เขาเป็นระแนงเหล็กหุนตันนะครับ ซึ่งเป็นระแนงที่แบบ modern ดูแล้วมัน smooth สุดๆ สวยสุดๆเลย แต่คลิปนี้เราจะคุยกันเรื่องการปูกระเบื้องหน้าบ้าน จะปูยังไงไม่ให้ลื่น จะปูยังไงให้สวยงาม สีสันเข้ากับตัวบ้านเลือกยังไง มีวิธีการยังไง เดี๋ยวคลิปนี้จะอธิบายให้ฟังตามมาดูครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินเข้ามาอยู่บริเวณโรงจอดรถนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับต้องบอกว่าคุณลูกค้าเนี่ยเขาเลือกหลังคาเนี่ยเข้ากับประตูเหล็กหน้าบ้าน เข้ากับเฟรมอลูมิเนียมนะครับของหน้าต่างบนตัวบ้านนะครับเข้ากับราวกันตก ตรงนี้เป็นสีดำหมดเลยตรงนี้ mood and tone ไปด้วยกันได้สวยมากๆเลยคุณผู้ชม แต่ที่สำคัญก็คือพื้นตรงนี้เราจะเลือกยังไงเพื่อที่จะให้มัน match กันนะครับ ผมแนะนำแบบนี้นะครับ ในการเลือกสีพื้นกระเบื้องเนี่ยควรเลือกสีที่มันใกล้เคียงกับ mood and tone เดียวกับบริเวณบ้าน ยกตัวอย่างเช่นรั้วรั้วจะเป็นสีครีมครีมผนังตรงนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลเข้มนะครับ ตัวบ้านก็อาจจะเป็นครีมครีมนะครับ กรอบของตัวบ้านเฟรมของตัวบ้านคุณผู้ชม ก็จะเป็นลักษณะของสีแบบน้ำตาลอ่อนๆอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ในการเลือกกระเบื้องเนี่ยถ้าคุณไม่อยากให้มันโดดมากนะครับ กระเบื้องเนี่ยจะไปได้แค่สองอย่างก็คือโทนครีมโทนน้ำตาลนะครับกับโทนดำเลยนะครับ มันก็จะเข้ากัน แต่ถามว่าถ้าขาวได้ไหม ถ้ายังมีอะไรที่มันเกี่ยวกับขาวๆเราก็สามารถไปด้วยกันได้นะครับ ตรงนี้ก็แนะนำแบบนี้แล้วกัน อันนี้คือการเลือกสีของกระเบื้อง mood and tone ประมาณนี้ แต่ถ้าใครชอบแบบลายลายพอยๆให้ถ้าให้กระเบื้องมันเด่นขึ้นมาทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าคุณอยากให้ทุกอย่างเนี่ยมันแบบค่อยๆขึ้นมาทีละนิดทีละนิด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอยากให้ตัวบ้านของคุณเนี่ยเด่น คุณก็ควรที่จะเลือกพื้นเนี่ยไปในโทนเดียวกับตัวบ้านนะครับ คุณอยากให้หลังคาเด่น นะครับคุณก็ควรเลือกพื้นเนี่ยให้เข้าไปในโทนเดียวกับสิ่งที่เป็นสีที่แบบเยอะๆอะยกตัวอย่างเช่นผนังเขาจะไปในโทนน้ำตาลครีมคุณก็ไปในโทนเดียวกันหลังคาคุณจะได้เด่นขึ้นมาอย่างนั้นเมื่อไหร่คุณเลือกพื้นกระเบื้องสีเดียวกับหลังคาคือสีดำนะครับพื้นกับหลังคามันก็จะถูกกลืนกันสิ่งที่เด่นขึ้นมาก็คือผนังบ้านอย่างเงี้ยครับกระเบื้องก็เช่นเดียวกันพื้นกระเบื้องอันนี้นะครับคุณลูกค้าท่านเลือกมาแบบเป็นสีแบบออกแบบเทาๆเนาะเทาๆเนาะไม่โดดจนเกินไปตรงนี้เข้ากับตรงบริเวณ slope ของโครงการเลยโครงการเขาจะออกแบบเป็นสีขาวๆเทาๆใช่ไหมควันบุหรี่ใช่ไหมมันก็จะไล่เฉดกันไปนะฮะอ่ะถ้าคุณเลือกสีได้แล้วคุณอยากให้หลังคาเด่นคุณก็เลือกสีให้มันกลมกลืนกับกับผนังอะไรประมาณนี้ครับเลือกเสร็จเรียบร้อยต่อมาคือวิธีการเลือก texture ของกระเบื้องนะครับ texture ของกระเบื้องเนี่ย ถ้าคุณเลือกแบบว่าเรียบเงาเลยเนี่ยตรงนี้เวลารถขึ้นมามันก็จะลื่นแต่อันเนี้ยคุณลูกค้าเขาเลือกแบบมีการหยาบๆหน่อยนะครับหยาบๆหน่อยมี texture ครับเห็นไหมครับมีการยุบตัวนะครับมีการนูนขึ้นมาตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะให้ texture ขรุขระนิดนึงแต่ตัวผิวก็ยังมีผิวเงาผิวด้านผิวหยาบนะครับถ้าหยาบเนี่ยเวลาเดินแล้วมันจะสากเท้าอย่างถนนโครงการเนี่ยอันนี้คือเขาเรียกว่าจะหยาบแล้วจะเป็นการเซาะร่องแล้วก็ตรงนี้คอนกรีตมันก็จะค่อนข้างหยาบนะครับอันนี้คือหยาบๆถ้าคุณจะเลือกกระเบื้องนะผมแนะนำสมมติว่าคุณไปที่ Modern Trade เลยคุณขอกระเบื้องเขาบอกขอมาวางที่พื้นได้ไหมเขาจะให้คุณวางเลยนะแล้วคุณก็ขออนุญาตนะคุณถอดรองเท้าแล้วคุณก็เดินดู ดูว่ามัน smooth เท้าหรือเปล่ามันสบายเท้าหรือเปล่าตอนนี้ผมบอกให้เลยว่า smooth มากสบายมากมันจะดูแบบด้านๆหน่อยแต่มันก็ไม่ได้ถึงกับว่าระคายเคืองนะครับแต่พอเดินขึ้นมาด้านบนมันจะออกแบบด้านเงาๆตรงนี้จะสบายกว่าแต่ถ้าจะให้สบายสุดเลยขออนุญาตในตัวบ้าน ในตัวบ้านคุณลูกค้านะครับหลังนี้เนี่ยท่านเลือกมาเป็นสีแบบเงาเงาเลยแล้วก็แบบเดินแล้วมันจะ smooth จะแบบฝ่าเท้าเราจะแบบสบายมากๆตรงนี้คือสบายสุดพอเดินไปออกมาตรงนี้ terrace ตรงนี้ที่โครงการให้สบายรองลงมานะครับความรู้สึกก็คือมันจะต่างกับในบ้านนะครับ พอลงมาอีกตรงนี้จะเริ่มด้านนิดหนึ่งแล้วผมว่าก็ยังโอเคนะแต่พอเดินออกไปที่ถนนเลยให้ความรู้สึกที่ต่างกันมากคุณผู้ชมเนี่ยต่างเลยโดดเลยยิ่งไปที่ท้องถนนนี่ยิ่งโดดเข้าไปใหญ่เลยนะครับบางคนเลือกกระเบื้องความหยาบเนี่ยเท่ากับท้องถนนผมไม่แนะนำนะครับกลัวเวลารถขึ้นแล้วมันจะลื่นกลัวรถขึ้นแล้วมันจะสไลด์ล้อมันจะฟรีเลยเลยเลือกหยาบๆแต่ลืมไปนะครับว่าคุณจะต้องถอดรองเท้าเดินด้วย สมมุติว่าคุณอยากแบบอถอดรองเท้าเดินนู่นนี่นั่นคุณรีบนะครับคุณก็จะได้เดินแบบ smooth สบายเท้าหรือถ้ามีเด็กถ้ามีลูกถ้าอยากวิ่งเล่นบริเวณนี้แล้วถ้าหกล้มนะถ้ามันหยาบมากๆนะครับมันก็จะทำให้แผลเนี่ยเปิดเยอะมากๆเลยอย่างพื้นในบ้านเนี่ยถ้าหกล้มเนี่ยไม่เป็นแผลผมบอกให้เลยไม่เป็นแผลมันจะเป็นแค่ เขาเรียกว่าบวมโนขึ้นมาบวมปูดขึ้นมาแต่จะไม่เป็นแผลจะไม่ถลอกเพราะกระเบื้องข้างในมันเงาจะไม่เป็นแผลนะทีนี้ต่อมานะครับในการปูกระเบื้องเนี่ยผมแนะนำแบบนี้แล้วกันถ้าคุณจะเลือกแผ่นกระเบื้องที่มีขนาดไซส์เท่านี้คุณผู้ชมมาดูไซส์นะครับจะอยู่ที่ขนาดอยู่ที่ประมาณอ่าสามสิบคูณหกสิบโดยประมาณอ่ะผมเอาใช้คำว่าประมาณแล้วกันนะครับแผ่นนี้จะเป็นคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับซึ่งตรงนี้ก็เหมาะสมเหมือนกันสี่สิบคูณสี่สิบก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบเลยคุณผู้ชมในการเลือกแบบนี้ก็ปูเป็น ต่อลายก็ได้ หรือจะปูเป็นข้าวหลามตัดก็ได้ หรือจะปูเป็นลายเกาะอิฐก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมมองว่าลายต่อๆเงี้ยลายตรงๆเนี้ยสวยกว่า อย่าไปเล่นลายเยอะ ถ้าเล่นลายเยอะคุณจะเปลืองกระเบื้อง ยกตัวอย่างเช่น ถ้ากระเบื้องตรงนี้วัดมาได้ประมาณสัก สามสิบ ตารางเมตร แต่ถ้าคุณเล่นลวดลายเศษอ่ะมันจะเสียเยอะ แล้วคุณก็ต้องบวกเพิ่มไปประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการเล่นลวดลาย ดังนั้นเนี่ยฝากเอาไว้นะครับสำหรับการเลือกลายกระเบื้องว่าจะปูเป็นทิศทางไหนลายไหนแนวไหน อันนี้ปูลายแบบเรียบตรงพื้นตรงๆเลย อันนี้ก็จะไม่เปลืองมากนะครับ ต่อมาตรงนี้คุณผู้ชม ผมอยากจะเปิดให้ดู ตรงนี้เป็นฝาบ่อพักคุณผู้ชมนะครับ เราทำที่เปิดได้นะครับ เอามือจับได้สองฝั่งนะครับ แล้วก็กรีดนะครับร่องสวยงามเลยเห็นไหมตรงนี้ไม่ได้มีฝาเดียวนะครับ มีฝาข้างหลังด้วยตรงนี้นะครับ ท่อตรงนี้จะตรงกับหน้าบ้านจะตรงกันเลยคุณผู้ชม เพราะว่าตรงนี้จะเป็นบ่อพักที่เขาฝังท่อใยหินเพื่อที่จะให้ระบายออกสู่โครงการ เวลาคุณอาบน้ำใช้ห้องน้ำใช้ห้องครัวทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้ำเนี่ยจะถูกบำบัดด้วยถังแซดหลังบ้าน แล้วก็จะมีระบบ overflow คือน้ำล้น พอล้นเสร็จมันก็จะไหลสู่ท่อใยหินตรงนี้แหละ เพื่อที่จะลำเลียงออกไปที่หน้าบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝาบ่อพักอีกอันหนึ่งคุณผู้ชม เต็มกระเบื้องเลยคุณผู้ชมสังเกตนะนี่กระเบื้องแผ่นเดียวเลยนะ ไม่มีรอยต่อนะครับ เราดูแลลูกค้าเป็นอย่างดี เราพยายามเอาใจใส่นะ นี่คือลายเดียวเลยนะครับ ตรงนี้ก็อยากอธิบายว่าการปูกระเบื้องเนี่ยก็อยากให้ลูกค้าเข้าใจว่าเราพยายามทำออกมาให้สวยงามที่สุดนะครับ ในการที่จะทำพื้นโรงจอดรถ ผมแนะนำเป็นการปูกระเบื้องดีกว่าคอนกรีตสแตมป์นะนะครับ บางคนเขาเลือกว่าคอนกรีตสแตมป์ดีกว่าไหมเลือกไม่ถูกคอนกรีตสแตมป์เนี่ยคุณจะต้องดูแลเยอะ ปีหนึ่งเนี่ยคุณต้องเคลือบละครั้งหนึ่งสารเคลือบมันจะร่อนมันจะหลุด ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่คอนกรีตสแตมป์เนี่ยจะเสียหายสูงมากๆ แต่โอกาสที่กระเบื้องเนี่ยจะเก่าเนี่ยต้องบอกว่าน้อยมากๆ เป็น สิบ ปีนะมันยังคงสภาพอยู่เลยบางอันนะครับ ต่อมาผมจะ ทำการ test เปิดน้ำนะครับ ขออนุญาตเปิดน้ำเลยนะ นี่เปิดน้ำเลย ถามว่าผม test อะไร เดี๋ยวผมจะเดินนะครับให้คุณผู้ชมดูนะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อสักครู่ผมเดินแบบไม่ลื่นใช่ไหมตอนนี้เราเปิดน้ำดูผมขออนุญาตเดิน ตรงนี้ผมพยายามเดินลากเท้านะ เดินลากเท้าตรงนี้เริ่ม slope แล้วพื้นเริ่ม slope แล้ว อันนี้ผมไม่ได้จิกเลยนะ เดินสบายๆ เห็นนะ เดินสบายๆ ไม่ได้จิกเท้าเลยนะ เดินขึ้นเดินลงสบายๆเลย เพราะว่า texture ของพื้นกระเบื้องเนี่ยผิวสัมผัสของเขาเนี่ยดีมาก และที่สำคัญก็คือไม่ได้หยาบจนเกินไป หรือไม่ได้เงาจนเกินไปคุณผู้ชม ถือว่าโอเคเลยแบบนี้เยี่ยมเลยนะครับ ถ้ายังไงก็เอาแบบนี้เป็นเป็นเป็นตัวอย่างได้คุณผู้ชม ถ้ามันหยาบจนเกินไป ข้อเสียผมบอกไปแล้ว เรื่องอุบัติเหตุถลอกปอกเปิกแน่นอน เรื่องของฝ่าเท้าที่สัมผัสกับพื้นเนี่ยมันก็จะไม่ smooth คือเวลาเดินแล้วมันจะระคายเคืองอะนะฮะเรื่องสิ่งสกปรกด้วย ถ้ามันหยาบจนเกินไป ถ้าร่องมัน texture มันเยอะร่องมันเยอะทำความสะอาดยากอาจจะต้องใช้แปรงขัดเลยนะ แต่ถ้าแบบนี้นะครับคุณผู้ชมมาดู แค่เปิดน้ำที่ฝุ่นมันก็ ลอยไปตามน้ำแล้วตรงนี้เห็นไหมสะอาดเลย ไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเลย แค่เปิดน้ำนะอ่าผมขออนุญาตเปิดแรงขึ้นนิดนึงนะครับ ในส่วนของต่อมาคุณผู้ชม ในการปูกระเบื้องเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงการไหลของน้ำด้วยคุณผู้ชม ตอนนี้ผมเปิดน้ำนะ น้ำก็จะไหลไปสู่หน้าบ้านสังเกตนะ นี่เปิดกระเด็นไปถึงตัวบ้านเลยนะนี่ น้ำไม่มีขังเลยนะครับ ข้างบนไม่มีขังเลย หรือบางคนบอกว่าอุ้ยเปิดแรงไปอ่ะผมปิดเลย ปิดน้ำยังไหลอยู่ เห็นไหม อ่าโอเค ต้องบอกว่างานของเรานะครับตรวจ defect เนี่ยในงวดสุดท้ายเนี่ยเราดูแลลูกค้าดีมาก ลูกค้าบางท่านนะน้ำขังนิดนึงก็ไม่ได้ แต่นิดนึงก็คือต้องบอกว่า กระเบื้องเนี่ยแผ่นมันยาวบางทีมันอาจจะมีนิดเดียวคำว่านิดเดียวคือเท่าปลายนิ้วก้อยก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่อันเนี้ยเนี่ยเราดูแลดีสุดเลยก็คือไม่มีขังเลย ทุกหลังเราดูแลดีหมดคุณผู้ชมนะครับอยากให้เข้าใจดังนั้นเนี่ยในการตรวจ defect งวดสุดท้ายกับเราเนี่ยอยากให้ลูกค้าสบายใจได้ว่าคุณลูกค้าสามารถตรวจ defect จดตามรายการเหมือนคุณลูกค้าซื้อบ้านเลย ตอนที่เขาตรวจรับบ้านเป็นไง มีรายการให้แก้ไข เรามีใบเอกสาร defect รายการเหมือนตอนคุณซื้อบ้านเลย สิบ ข้อ สิบห้า ข้อว่ากันไป เราจะแก้ให้หมดตามลูกค้าที่แจ้งมา ลูกค้าก็มาตรวจอีกทีนึงตามข้อที่แก้นะต้องแจ้งก่อนว่าเรามี defect ให้ลูกค้าตรวจด้วยดังนั้นสบายใจได้ทำกับเราเนาะคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับการเลือกกระเบื้องโรงจอดรถเลือกยังไงให้ใช้ประโยชน์ได้มากที่สุด ไม่เกิดปัญหาในอนาคตนะ ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับ ถ้ายังไงอยากต่อเติม add ไลน์ได้เลย ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่าง หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 นะครับ และพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ